ก่อนครับ
ครับผม
เหรียญทองแรกของเราครับในพาราลิมปิกครั้งนี้ครับ พูดความรู้สึกสักนิดครับ
<sighs> ก่อนอื่นก็ รู้สึกดีใจครับผมที่สามารถป้องกันแชมป์ สมัยที่สาม ในพาราลิมปิก ครั้งที่สามของผมครับผม แล้วก็เหมือน มันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่าง เป็นเหรียญทองเหรียญแรก ของประเทศไทยครับผม
วินาทีที่เข้าเส้นชัยผมเห็นแล้วว่าเฮมาก่อนแล้วรู้ว่าเข้าที่หนึ่งแน่ๆเป็นไงตอนนั้นเล่าให้ฟังวินาทีนั้นนิดหนึ่ง
คือมันมัน มันดีใจมากครับ มันดีใจ จนจนต้องตะโกน มันไม่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคือมันดีใจมาก
ได้คุยกับลูกสาวลูกชายยังครับ
ก็ได้คุยแล้วครับ
เหลือรายการไหนต่อฝากนิดนึง
ก็ สำหรับผมก็ยังเหลืออีกสองรายการนะผมก็จะเป็นรายการหนึ่งร้อยเมตร คัดวันที่สี่ ชิงตอนเย็นของวันที่สี่เลยครับแล้วก็แปดร้อยเมตรวันที่ห้าคัดเช้าชิงเย็นเหมือนกันครับ
ฝากให้กำลังใจ พวกเราทำนักกีฬาพาราลิมปิกนิดนึงครับฝากแฟนๆกีฬาชาวไทยให้กำลังใจพวกเราสักนิดครับ
ครับผมก็ ฝากพี่น้องชาวไทยนะครับช่วยเชียร์พวกเรา ทัพนักกีฬาคนพิการ ทีมชาติไทยนะครับสู้ศึก พาราลิมปิก ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ครับผมพวกเราก็ทำเต็มที่ครับสำหรับ การแข่งขันครั้งนี้แล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆคนครับที่ติดตามพวกเราครับผม